ครับคลิปนี้จะแนะนำกู่นะครับที่เป็น กู่หรือบางที่ก็จะเรียกว่าเป็นปราสาท อย่างเช่นที่ปราสาทเปือยน้อย หรือเรียกว่ากู่เปือยน้อยนะครับ ที่ขอนแก่นจะมี ร่องรอยโบราณสถานในยุคสมัยขอมอยู่ 4 แห่งนะครับที่ใหญ่ๆนะครับ แห่งแรกที่แนะนำนี้ก็คือที่ กู่แก้วบ้านหัวสะตำบลดอนช้างครับอำเภอเมืองขอนแก่นอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 14-15 กิโลเมตรนะครับ นี่คือจุดแรก ที่เป็นยุคสมัยขอมในเมืองขอนแก่นครับ กู่แก้วบ้านหัวสะ กู่ที่สองครับพาไปที่ กู่ประภาชัยหรือว่า กู่นาคำน้อยนะครับที่บ้านนาคำน้อย อำเภอน้ำพองครับ เรียกว่ากู่ประภาชัย ครับนี่คือโบราณสถานอีกแห่งหนึ่ง ที่อำเภอน้ำพองครับที่อยู่ในช่วงเวลายุคสมัยของขอมนะครับ เป็นอโรคยาสาร ครับหรือเปรียบเหมือนดังโรงพยาบาล ครับ กู่ที่3นะครับหรือ ปราสาท เปือยน้อยนะครับกู่เปือยน้อยที่อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น ที่เปือยน้อย ก็จะเป็น กู่ที่มีขนาดใหญ่นะครับ มีทับหลังมีห้องต่างๆร่องรอยให้ได้เรียนรู้ นี่คือแห่งที่3ครับที่อำเภอเปือยน้อย ขอนแก่นนะครับ ก็รู้จักกันในนามของกู่เปือยน้อยหรือปราสาทเปือยน้อย ครับ สำหรับกู่ โบราณสถานยุคสมัยขอมแห่งที่4ที่เมืองขอนแก่นนะครับจะอยู่ที่ กู่บ้านเมย อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ กล่าวโดยสรุปนะครับที่ตัวอำเภอเมืองจะเรียกว่ากู่แก้ว อำเภอน้ำพองเรียกว่ากู่ประภาชัย อำเภอเปือยน้อยก็คือกู่เปือยน้อย ส่วนที่หนองสองห้อง ก็จะเป็นกู่บ้านเมย ที่ค้นพบล่าสุดจะเป็น ทับหลังครับเมื่อ10 กว่าปีก่อน ทับหลังที่กู่บ้านเมยก็ได้รับการเก็บรักษาเป็นทับหลังขนาดใหญ่สวยงามครับ เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นครับ นี่คือ4กู่ใหญ่ของเมืองขอนแก่นครับที่เป็นร่องรอยของขอมนะครับ